มา เรามาลุ้นในพร้อมกันเลยครับกับแพ็ค ลีกฮอลแลนด์ Team of the Season การันตีนะครับ ซองนี้ใช้ rate แค่ 84 เท่านั้นไม่ได้เยอะอะไรนะครับ การดำก็ไม่ได้ใช้ เพราะนั้นไปลุ้นกันนะครับว่า จะเป็นใครเดินออกมานะครับไป หูไฟมาแบบนี้ CDM เป็นซางกาเล่จริงด้วยนะครับผม โอ้โห นะ rate 92 นะ อย่างที่ผมบอก ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตัวแบบกาวินเบิร์ดหรืออะไรเนี่ย ขอ rate 91 92 เนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะครับ เอาพวกตัว 9 เอาถือว่าเอาพวกตัว 84 เนี่ยไปแลกมานะครับ นะอันนี้ถือว่าโอเคนะไม่แย่อะไร ลุ้นเปิดแพ็คการันตี Team of the Season ลีคคอมมูนิตี้กันนะครับผมนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ใคร ซึ่งตัวเด็ดๆของลีคคอมมูเนี่ยก็มีหลุยโซเลสนะครับ แล้วก็มีเฟสใช่ไหม แล้วก็มีลาปอสนะครับ ซึ่งก็ 3 ตัวที่ผมพูดไปก็เป็นถือว่าเป็นตัวเด็ดของลีกนี้นะครับ ก็เราไปดูกันว่าเราจะได้ใครนะผม ไปครับ อ่ะบังก่อน มาครับ เรามาลุ้น stat กันนะ physical stamina 87 strength 82 โอ้โห stamina กับ strength ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับ strength 82 แบบนี้ physical ยังดูธรรมดาธรรมดาอยู่นะครับ ไปดูที่ defense เลยนะครับ จะเป็นตัวรุกหรือเป็นตัวรับก็ดูตรงนี้ได้อยู่นะครับ เอาแล้วครับ defense แบบนี้นะ heading 88 แบบนี้ไม่ใช่ตัวรับแล้วนะครับไม่ใช่ตัวรับแล้วนะไปต่อที่ dribbling นะครับ agi 89 balance 83 reaction 94 เยอะอยู่ แต่ว่า composure แค่ 84 เองโอ้โหผม stat 3อย่างที่เห็นมานี่ ดูไม่ค่อยดีเลยวะนะว่าดูไม่ค่อยดีเลยอะ dribbling ก็ดูไม่ค่อยดีนะครับ ไปต่อครับที่ passing 80 82 vision แค่ 83 นะครับ short pass 86 long pass 80 ผมว่าน่าจะลุ้นยากแล้วนะครับ ทรงนี้ dribbling ก็กลางๆนะ passing ยิ่งน้อยเลยนะครับนั้นมาดูเรื่องยิงกันนะครับ เรื่องยิงเนี่ย finishing 93 นะครับ shot power 87 โอ้เอาล่ะ ไปดูวิ่งกันครับ 87 85 ทรงนี้ครับ เปิดเลยแล้วกันนะครับ เขาคนนั้นคือ เจอหลาดโมเรโน่ โอ้โหนะครับ แตกนะครับแตกเรียบร้อยนะ rate ก็น้อยด้วยนะครับแค่90เท่านั้นเอง โอ้โหเจอหลาดโมเรโน่นะครับ